เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนทางบ้าน วันนี้ผมสสสุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิจะมาแถลงข่าว Policy Watch เรื่องจับตาศึกชิงร่างพรบราง ร่างไหนได้ไปต่อ พี่น้องครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับพรบการขนส่งทางรางเป็นเรื่องใหม่เป็นพรบใหม่คือกรมเนี่ยถูกตั้งขึ้นมาปี 62 อย่างไรก็ตามยังไม่มีอำนาจนะครับซึ่งอำนาจจะให้น้อยให้มากทับซ้อนกับส่วนใด ใครจะได้ประโยชน์เสียประโยชน์จากดุลอำนาจใหม่ก็ขึ้นกับพรบฉบับนี้ซึ่งเป็นร่างใหม่นะครับตอนนี้ตัวเลือกที่จะถูกใช้เป็นร่างหลักที่จะเข้าพิจารณากันในชั้นกรรมาธิการก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ตัวร่างนะครับ3ร่างนี้นะครับมีร่างไหนบ้างร่างที่1คือร่างของครม.ร่างครม.ถือเป็นร่างดั้งเดิมนะครับซึ่งครม.ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อ3ปีที่แล้วเคยยื่นเข้ามา ตอนนี้ครม.ของนายกแพทองธาร ยื่นมาฉบับเดิมเหมือนเดิม 100% เหมือนเดิมเป๊ะกับ3ปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเราจำกันได้สภาเคยรับร่างนี้เข้าไปแล้วเคยผ่านวาระหนึ่งไปแล้วแล้วไปตั้งกรรมาธิการวิสามัญมาพิจารณาในรายละเอียดนะครับคือนำร่างจากระบบราชการเนี่ยเอาความเห็นของผู้แทนจากประชาชนจากทุกพรรคการเมืองจากประชาชนจากภาคส่วนต่างๆเนี่ยมารวมกันนะครับเป็นร่างที่เรียกว่าประนีประนอมคือจากร่างดั้งเดิมเนี่ยถูกแปลงร่างให้เป็นร่างประนีประนอมซึ่งสถานการณ์เมื่อสภาชุดที่แล้วก็คือร่างประนีประนอมเนี่ยวิปรัฐบาลแล้วก็วิปฝ่ายค้านเห็นตรงกันแล้วนะครับกำลังเข้าบรรจุวาระ2กับวาระ3ในสภาซึ่งท่าทีก็จะผ่านอยู่แล้วออกมาเป็นพรบอยู่แล้วอย่างไรก็ตามก็เกิดศึกกัญชานะครับทำให้ร่างประนีประนอมนี้คว่ำไปตกไปตามสมัยประชุมที่แล้ว อย่างไรก็ดีนะครับถ้าพรรคเพื่อไทยหยิบร่างประนีประนอมมาใช้ยื่นก็คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าอันนั้นควรเป็นร่างหลักเพราะดีกว่าร่างเดิม นะฮะแต่แทนที่พรรคเพื่อไทยจะทำอย่างนั้นเขานำร่างประนีประนอมที่ได้จากสภาชุดที่แล้วเนี่ยไปยัดไส้นอกรอบโดยร่างทรงของใครก็ไม่ทราบถึงวันนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าใครเป็นคนเอาไปยัดไส้นอกรอบแล้วมายัดใส่มือให้ท่านมณพรเป็นคนยื่นเข้าสภาในฐานะร่างของพรรคเพื่อไทย ส่วนตัวเลือกที่3ก็คือร่างของพรรคประชาชนนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีที่มาที่ไปจากร่างประนีประนอมจากสภาชุดที่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามีการ แก้ตามรายงานสงวนความเห็นนะครับก็คือแสดงจุดยืนอย่างตรงไปตรงมาตามที่เจรจากันบนโต๊ะแต่ว่าเมื่อสภาชุดที่แล้วมันไม่ปรากฏในร่างประนีประนอมแต่ปรากฏในร่างรายงานสงวนความเห็นนะครับก็นำ 3-4 ประเด็นที่อยู่ในการสงวนความเห็นเนี่ย มาผนวกกับร่างประนีประนอมนะครับเพราะฉะนั้นร่างของพรรคประชาชนจึงเป็นร่างที่มีความสมบูรณ์ที่สุดนะครับอยู่บนพื้นฐานของร่างประนีประนอมไม่มีการยัดไส้นอกรอบแต่นำความเห็นที่เราสงวนไว้เป็นความเห็นเพื่อประชาชนนะครับและเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าเพื่อประชาชนยังไงนะครับ อย่างไรก็ตามในรายละเอียดนะครับเราไปดูกันได้ผมให้ลิงก์ทั้ง3ร่างไปนะครับให้ทั้งลิงก์ให้ทั้ง QR code ถ้าผู้สนใจดูในรายละเอียดก็ไปหาดาวน์โหลดกันได้มีทั้งร่างของครม.ร่างของท่านมณพรเจริญศรีในนามพรรคเพื่อไทยแล้วก็ร่างของผมสุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิในนามของพรรคประชาชนไปดูรายละเอียดกันได้ สิ่งที่อยากจะให้จับตาดูกันนะครับอันสืบเนื่องมาจากมติวิปรัฐบาลเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้ว เมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยวิปรัฐบาลเคยพิจารณาเรื่องนี้ในวันที่15ตุลา มันมีความน่าสะพรึงเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามติวิปรัฐบาลในวันนั้นให้ใช้ร่างของพรรคเพื่อไทยเป็นร่างหลัก มันจึงเกิดคำถามครับว่าแล้วร่างของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไว้ใจได้ไหม เราก็เลยได้ไปศึกษานะครับเมื่อเทียบกับร่างของครม.แล้วก็ร่างที่พรรคประชาชนยื่นนะครับก็ได้คำตอบหลายๆอย่างนะครับว่ามันมีความน่าสะพรึงกลัวอยู่ในนั้นซึ่งเดี๋ยววันนี้จะอธิบายให้ฟังนะครับว่า ทำไมผมถึงบอกว่าร่างพรรคเพื่อไทยที่จะนำเป็นร่างหลักเนี่ยไว้ใจได้ไหม ในการประชุมวันที่16นะครับเมื่อกี้มติวิปวันที่15นะครับมาประชุมสภากันวันที่16เนี่ยก็เป็นไปตามแผนนะครับทั้ง3ร่างร่างครม.ร่างพรรคเพื่อไทยแล้วก็ร่างพรรคประชาชนก็ถูกนำเสนอนะครับโดยร่างครม.เนี่ยมีท่านรัฐมนตรีสุรพงษ์นำเสนอแล้วก็ร่างของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีท่านมณพรนำเสนอแล้วก็ร่างของผมสุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒินะครับก็มีการนำเสนอแล้วก็มีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวางถึง29คนในมิติต่างๆนะครับว่าอะไรคือข้อดีข้อเสียของแต่ละร่างอะไรต่างๆประเด็นคำถามที่สำคัญที่ผมได้ถามในวันนั้นวันที่16ในการประชุมสภาก็คือถามท่านมณพรนะครับว่าใครเป็นคนส่งร่างให้ท่านมณพรมาแปะป้ายเป็นร่างของพรรคเพื่อไทย แต่ท่านมณพรไม่ได้ตอบนะครับ แล้วก็ไม่ใช้สิทธิ์ในการอภิปรายสรุปด้วยนะครับ ประเด็นนี้สำคัญนะครับอยากฝากนักข่าว ไปช่วยกันถามท่านมณพรนะครับเพราะถึงวันนี้ผมก็ยังไม่มีคำตอบว่าร่างท่านมณพรใครเขียนให้อันนี้ไปดูคลิปเต็มในการประชุมสภาในวันนั้นนะครับที่ผู้เสนอร่างทั้งหมดนะครับรวมถึงคำถามที่สำคัญเนี่ยแล้วก็ท่านมณพรไม่ได้ตอบไม่ได้อภิปรายสรุปเนี่ยไปดูคลิปเต็มในวันนั้นได้นะครับอย่างไรก็ดีสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ชิงปิดสภาหนีนะฮะไม่มีการลงมติเกิดขึ้นเมื่อเวลา 15:27 น.ซึ่งท่านจะเห็นได้ว่ามันเร็วกว่าปกตินะครับปกติสภาก็จะประชุมกันถึงประมาณสัก 6 โมงทุ่มหนึ่งนะครับแต่วันนั้นเนี่ยชิงปิดสภาหนีไปตั้งแต่บ่าย 3 โมงครึ่งทั้งที่ตามมติวิปเนี่ยก็มีวาระการประชุมอื่นๆที่รออยู่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันนั้นก็คือมันมีสัญญาณของการล้มร่างทรงของใครก็ไม่ทราบอย่างที่เรียนนะครับมติวิปเมื่อวันที่15บอกว่าจะเอาร่างของพรรคเพื่อไทยเป็นร่างหลักอย่างไรก็ตามพอมีการอภิปรายแสดงให้เห็นถึงการเอื้อประโยชน์ให้นายทุนในร่างของพรรคเพื่อไทยแสดงให้เห็นว่ามันเป็นร่างทรงของใครก็ไม่ทราบที่มาที่ไปก็ไม่ชัดเจน ตรงนี้นะครับอยากให้มองว่าถึงแม้มีการชิงปิดสภาหนีแต่ก็เป็นสัญญาณบวกนะครับสัญญาณบวกว่ามติวิปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นซึ่งจะแสดงผลในวันพุธที่จะถึงนี้ อย่างไรก็ตามเราจึงขอความกระจ่างนะครับว่าตกลงแล้วใครยัดไส้ เพราะร่างของพรรคเพื่อไทยลดเงื่อนไขการคุ้มครองผู้ใช้บริการ เพราะร่างของพรรคเพื่อไทยเพิ่มประโยชน์ให้นายทุนผู้ประกอบการและร่างของพรรคเพื่อไทยเป็นการลดอำนาจรัฐในการเข้าไปตรวจสอบ มีเงื่อนงำที่น่าสนใจหลายประการนะครับท่านมณพรก็อภิปรายในวันนั้นนะครับว่าแอบไปตัด25 มาตราจากร่างประนีประนอมแล้วก็มีการยัดเพิ่ม6มาตรานะครับมีการแอบแก้ไขเนื้อความในหลายมาตราอย่างมีนัยยะสำคัญที่ส่อไปในทางเอื้อประโยชน์ให้นายทุนมากขึ้นเมื่อเทียบกับร่างประนีประนอมจากสภาชุดที่แล้ว โดยข้อเท็จจริงก็ชัดเจนนะครับร่างของครม.ซึ่งเป็นร่างดั้งเดิมเนี่ยมี164มาตรา แต่ท่านมณพรไปตัดออก25ยัดเพิ่มอะไรต่างๆเนี่ยสุดท้ายร่างของพรรคเพื่อไทยที่ยื่นมามี145มาตรา ส่วนร่างของพรรคประชาชนนะครับ เนื้อหาสาระจำนวนมาตราเหมือนกับร่างประนีประนอมมีอยู่164มาตรา อันนี้หากใครอยากจะไปดูตารางเปรียบเทียบแบบ side by side นะครับเทียบกัน3ร่างผมให้ QR code เข้าไปนะครับ QR code นี้จัดทำโดยกรมการขนส่งทางรางนำร่างทั้ง3ร่างครม.ร่างเพื่อไทยและร่างพรรคประชาชนมาเปรียบเทียบแบบ side by side ว่าแก้ข้อความไหนไปบ้างก็จะเห็นถึงเจตนาของร่างทรงในการแอบไปแก้ไขกันนอกรอบแล้วยัดใส่มือท่านมณพรมายื่นในนามพรรคเพื่อไทย มาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างที่ร่างพรรคเพื่อไทยลดเงื่อนไขการคุ้มครองผู้ใช้บริการก็คือแอบไปตัดกันนอกรอบในส่วนของมาตรา 121 จากร่างประนีประนอมส่งผลให้นายทุนไม่ต้องรับผิดชอบค่าเสียหายให้ผู้โดยสารหากเดินรถล่าช้าและยกเลิกการเดินรถ คือแอบไปตัดกันเห็นๆนะครับแอบไปตัดกันนอกรอบอะครับ ตัวอย่างที่2นะครับร่างของพรรคเพื่อไทยเพิ่มประโยชน์ให้นายทุนผู้ประกอบการคือการแอบไปแก้ไขมาตรา 31 จากร่างประนีประนอมส่งผลให้นายทุนอาจสามารถเป็นเจ้าของรางได้ แต่ในกรรมาธิการ วิสามัญของสภาชุดที่แล้วสิ่งที่ได้ตกลงกันบนโต๊ะก็คือกรรมสิทธิ์ในโครงสร้างพื้นฐานของรัฐ ต้องเป็นของรัฐ กรรมสิทธิ์ในโครงสร้างพื้นฐานด้านรางต้องเป็นของรัฐซึ่งก็เป็นแนวทางตามรัฐธรรมนูญมาตรา 56 ดังนั้นนะครับในร่างของ พรรคประชาชนก็เหมือนกันเป๊ะกับร่างประนีประนอมนะครับแล้วก็เหมือนกันกับร่างดั้งเดิมแต่ร่างดั้งเดิมนี่อาจจะมีการสลับมาตราเลขมาตรากันเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเป็นร่าง เวอร์ชันดั้งเดิมจากระบบราชการ ที่แปลงร่างมาสู่ร่างประนีประนอมแล้วก็ร่างประชาชนแต่เนื้อหาสาระเหมือนกันก็คืออยู่ในมาตราที่ 31 ของร่างพรรคประชาชนอยู่ในมาตราที่ 31 ของร่างประนีประนอม ให้กรรมสิทธิ์ในโครงสร้างพื้นฐานทางรางเป็นของรัฐเขียนไว้ชัดเจน แต่ดูด้านขวาสิครับ ด้านขวาคือร่างที่พรรคเพื่อไทยเอาไปแอบแก้ไขกันนอกรอบมานะครับลองอ่านเนื้อความดูแล้วลองเดาดูว่า คนที่แก้ไขเป็นร่างทรงของใคร อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของร่างเพื่อไทยเพิ่มประโยชน์ให้นายทุนผู้ประกอบการก็คือมีการแอบไปแก้ไขมาตรา 53 จากร่างประนีประนอมนะครับโดยมีการแอบไปตัด ข้อความในวงเล็บ4นะครับวงเล็บ4เขียนไว้ว่าจัดส่งรายงานการประกอบกิจการและงบกระแสเงินสดทุกๆ3เดือนนับจากวันที่เริ่มประกอบกิจการทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่อธิบดีประกาศกำหนด ส่งผลให้นายทุนนะครับไม่ต้องแสดงผลประกอบการ แอบตัดวงเล็บ4ไม่พอนะครับไปแอบยัด วรรค2ในมาตรา 53ส่งผลให้รัฐเนี่ยขยับยากขึ้นในการพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่าต้องระแวงกับเรื่องของการชดเชยนายทุนให้มากขึ้น คือคุ้มครองนายทุนแบบเกินเลยอะครับ ไปเพิ่มวรรค2ไปเพิ่มกันนอกรอบเขียนไว้ว่าทั้งนี้กรณีที่มีการกำหนดข้อกำหนดตามวรรค1วงเล็บ6และการกำหนดหน้าที่อื่นตามวรรค1วงเล็บ7ก่อให้เกิดภาระและผลกระทบต่อการประกอบธุรกิจของผู้ได้รับใบอนุญาตให้กรมการขนส่งทางรางกำหนดการชดเชยและเยียวยาให้แก่ผู้ได้รับใบอนุญาตอย่างเป็นธรรมด้วย นอกจากนั้นไม่พอนะครับไปแอบตัดมาตรา 58 ทิ้งเลยจากร่างประนีประนอมเพราะว่าอยากซ่อนตัวเลขผลประกอบการนะครับมาตราที่ไปแอบตัดมาตราที่ 58 เขียนไว้ว่าผู้ได้รับใบอนุญาตต้องส่งบัญชีแสดงฐานะทางการเงินและงบการเงินให้แก่อธิบดีทราบรวมทั้งรายงานประจำปีทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่อธิบดีประกาศกำหนดซึ่งนี่ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าร่างทรงเนี่ยจะต้องมาจากผู้ประกอบการรายใหญ่อย่างแน่นอนเพราะเขาต้องการซ่อนตัวเลขผลประกอบการตัวเลขตรงนี้ไม่ได้เหมือนกับที่ไปแจ้งในบัญชีตลาดหลักทรัพย์อะไรนะครับแต่เป็นตัวเลขในรายละเอียดอย่างเช่นว่าต้นทุนการเดินรถต่อผู้โดยสาร1คนต้นทุนการเดินรถต่อ vehicle กิโลเมตรอะไรลักษณะอย่างนี้ซึ่งเป็นข้อมูลทางเทคนิคซึ่งมีส่วนสำคัญมากที่รัฐจะต้องดูว่าแต่ละสายได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับควรจะ ใช้เงินอุดหนุนมากน้อยเท่าไหร่ซึ่งแตกต่างกันไปรวมถึงมีผลต่อการให้ สัมปทานของรัฐมูลค่านับแสนล้านนะครับว่าจะคำนวณต้นทุนกันยังไงแต่เนี่ยครับผู้ประกอบการเลือกที่จะปกปิด พอมีกฎหมายมาก็เนี่ยไปแอบตัดมาตรา 58 กันออกอันนี้เรื่องใหญ่นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ร่างของพรรคเพื่อไทยลดอำนาจรัฐในการเข้าไปตรวจสอบก็คือไปแอบตัดมาตรา 87 จากร่างประนีประนอมนะครับส่งผลให้รัฐเนี่ยไปตรวจสอบเชิงเทคนิคที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า accident investigation ซึ่งมีความแตกต่างจากการตรวจสอบโดยตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานอะไรแตกต่างกันนะครับอันนี้เป็นการตรวจสอบเพื่อออกมาตรการเชิงป้องกันนะครับเป็นเชิงวิศวกรรมเชิงเทคนิคเนี่ยสามารถทำได้ยากขึ้นเพราะไปตัดมาตรา 87 ออกนะครับอย่างเช่นว่ากรณีรถไฟชนกันเนี่ยหากไม่มีมาตรานี้ก็คือเอกชนอาจจะไปแอบปกปิดทำลายหลักฐานบางอย่างก่อนที่ เจ้าหน้าที่ของรัฐจะเข้าไปตรวจสอบถึงได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเป็นการตัดเพื่อเอาใจ นายทุนใหญ่นะครับ นั้นร่างดั้งเดิมของครม.นะครับที่บอกว่าเหมือนกันระหว่างร่างประยุทธ์กับร่างแพทองธารเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ถึงกับเลวร้ายนะครับร่างนั้นเนี่ยที่เราเรียกว่าร่างครม.เนี่ยแต่ว่าร่างประนีประนอมของพรรคประชาชน หากเรามาเริ่มเป็นร่างหลักด้วยร่างประนีประนอมของพรรคประชาชนเนี่ยจะดีกว่าและไวกว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าร่างดั้งเดิมนะครับเราจะเสียเวลาไปฟรีๆเลย3ปีหากเรากลับไปเริ่มใหม่ณจุดเดิม นะฮะเริ่มใหม่ณจุดเดิมเพราะว่าร่างครม.ประยุทธ์กับร่างครม.แพทองธารเหมือนกันเป๊ะแบบ 100% มาจากระบบราชการยังไม่ได้ผ่านการประนีประนอมอำนาจไม่ได้ผ่านความเห็นจากผู้แทนของปวงชนชาวไทย แต่เป็นร่างจากระบบราชการล้วนๆนั้นคำถามที่สำคัญก็คือแล้วทำไมไม่ใช้ร่างประนีประนอม ซึ่งสภาชุดที่แล้วนะครับก็มีพรรคภูมิใจไทยเป็นประธาน ร่างกรรมาธิการนี้ผ่านตัวแทนจากทุกพรรคการเมืองแล้วก็จ่อเข้าวาระ2โดยมติวิปรัฐบาลและมติวิปฝ่ายค้านก็พร้อมที่จะผ่านให้แต่มันไปติดอุบัติเหตุศึกกัญชาอะไรกันเลยทำให้มันตกไป เพราะฉะนั้นการที่เรากลับไปเริ่มต้นใหม่จากจุดเดิมโดยใช้ร่างครม.เนี่ยก็มีความเสี่ยงว่าจะถูกแปลงร่างให้กลับไปคล้ายกับร่างของพรรคเพื่อไทยในชั้นกรรมาธิการรอบใหม่เพราะพรรคเพื่อไทย ถือเสียงข้างมากเพิ่มมากขึ้นจากสัดส่วนในสภาเนื่องจากมีโควต้าของครม.ไปช่วย เพราะฉะนั้นนะครับหากใช้ร่างครม.ก็คือการเดินไปข้างหน้าแบบเป็นวงกลมพร้อมความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นจากร่างทรงของใครก็ไม่ทราบ คำถามจึงคือว่าทำไมนะครับทำไมไม่ใช้ร่างของพรรคประชาชนซึ่งมีความเหมาะสมกว่าที่จะเป็นร่างหลัก เพราะเป็นร่างที่ผ่านกรรมาธิการมาแล้วอย่างที่เรียนนะครับร่างนี้ผ่านกรรมาธิการวิสามัญจากสภาชุดที่แล้วจึงเรียกว่าร่างประนีประนอมเพราะว่าเป็นร่างจากระบบราชการมีความเห็นของผู้แทนชาวไทยจากทุกพรรคการเมืองมาประนีประนอมว่าอะไรคือสิ่งที่ควรจะให้อำนาจไปสู่กรมการขนส่งทางรางที่มันรักษาสิทธิ์ของประชาชนด้วยไม่ได้เอาเปรียบผู้ประกอบการเกินไปด้วยรวมถึงรัฐมีอำนาจพอมากพอที่จะไปตรวจสอบ แล้วร่างนี้นะครับที่พรรคประชาชนเอามานะครับก็มีการแสดงจุดยืนอย่างตรงไปตรงมาซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่าเพื่อประชาชนเพราะเป็นการแก้ไขตามรายงานสงวนความเห็นนี่ผมให้ QR code สำหรับร่างประนีประนอมแล้วก็รายงานสงวนความเห็นที่ผมและพรรคก้าวไกลในวันนั้นได้สงวนความเห็นไว้ว่าควรจะแก้เพิ่มจากร่างประนีประนอมอีก3ประเด็น นะครับประเด็นที่1ที่ควรจะแก้เพิ่มนะครับซึ่งมีการแสดงจุดยืนอย่างตรงไปตรงมาบนโต๊ะไม่ใช่นอกโต๊ะนะครับก็คือแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างอำนาจที่บิดเบี้ยว คือมาตรา5นะครับ เราให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานไม่ใช่นายกรัฐมนตรีเพราะนี่คือเรื่องของการขนส่งทางรางควรจะอยู่ภายใต้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเช่นเดียวกับการขนส่งทางถนนเช่นเดียวกับทางน้ำเช่นเดียวกับทางอากาศไม่มีเหตุผลใดๆที่จะทำให้โครงสร้างอำนาจบิดเบี้ยวว่าทางรางนะครับดิวมูลค่าเป็นแสนล้านให้นายกตัดสินแล้วก็ทางถนนทางน้ำทางอากาศให้คมนาคมตัดสินเพราะมันจะเกิดปัญหาการบูรณาการร่วมกันระหว่างรูปแบบการเดินทาง แต่สิ่งที่ควรจะเป็นก็คือทั้งหมดอยู่ภายใต้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานแล้วก็วางแผนอย่างบูรณาการร่วมกันมีการรับทั้งผิดทั้งชอบแล้วเรื่องใหญ่ๆก็เอาไปเข้าในคณะรัฐมนตรีที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานอยู่ดี ประเด็นที่2นะครับ ที่พรรคประชาชนแก้ไขเพิ่มเติมตามที่สงวนความเห็นไว้ก็คือในเรื่องของการมีส่วนร่วมของท้องถิ่นนะฮะซึ่งแสดงอยู่ในมาตราที่ 14 วรรค 2 ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมจัดทำแผนในเขตภูมิภาค และประเด็นสุดท้ายนะครับที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมบนโต๊ะก็คือคำนึงถึงค่าแรงขั้นต่ำและค่าครองชีพซึ่งแสดงอยู่ในมาตรา 64 นะครับเป็นการเพิ่มเกณฑ์การกำหนดอัตราค่าโดยสาร โดยหากใช้ร่างของพรรคประชาชนเป็นหลักเนี่ยรัฐบาลก็ถือเสียงข้างมากอยู่แล้วนะครับจะไปปรับเปลี่ยนในกรรมาธิการรอบใหม่ก็สามารถทำได้อย่างไรก็ตามเราก็ไม่ได้อยากให้เปลี่ยนนะครับเพราะว่า สิ่งที่พรรคประชาชนแสดงจุดยืนทั้ง3ข้อเนี่ยเราเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนจริงๆแล้วก็พร้อมที่จะพูดคุย เพราะฉะนั้นนะครับพรรคประชาชนเราไม่ได้สุดโต่งนะครับ เราใช้ร่างประนีประนอมและเรามีการแสดงจุดยืนอย่างตรงไปตรงมาอย่างเปิดเผยบนโต๊ะของกรรมาธิการมาแล้วนะครับ รัฐบาลแค่อย่ากลัวเสียหน้าว่าเป็นร่างมาจากฝ่ายค้านไม่ดีตรงไหนมาพูดคุยกันได้ครับ แต่อย่าแค่กลัวเสียหน้าเลยจะไม่ใช้ร่างนี้เป็นร่างหลัก สิ่งที่จะต้องจับตากันนะครับแล้วก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนไปถามทางวิปรัฐบาลที่จะประชุมกันบ่ายนี้ ก็คือ ผมประเมินว่าวิปรัฐบาลน่าจะกลับลำก็คือจะพลิก มติจากเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วที่จะใช้ร่างของพรรคเพื่อไทยเป็นหลัก กลับลำมาใช้ร่างของครม.เป็นหลักซึ่งก็เป็นร่างเดิมนะครับจากเมื่อ3ปีก่อน การที่ไม่ใช้ร่างของพรรคเพื่อไทยเป็นหลักอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับว่ามันสมควรแล้วเพราะว่าอย่างที่ผมอภิปรายไปมันชัดเจนว่าร่างของพรรคเพื่อไทยมีการยัดไส้นอกรอบเพื่อเอื้อประโยชน์ให้นายทุนอย่างชัดเจน แต่คำถามก็คือแล้วทำไมไม่ใช้ร่างของพรรคประชาชนเพราะว่ามันดีกว่าแล้วก็ไวกว่าไปใช้ร่างของครม.เพียงแค่ท่านกลัวเสียหน้าแค่นั้นเหรอ นอกจากนั้นนะครับยังฝากให้ทางนักข่าวไปถามพรรคเพื่อไทยนะครับว่าตกลงแล้ว ร่างที่ท่านมณพรยื่นเข้ามาในนามของพรรคเพื่อไทยเนี่ย เป็นร่างทรงของใคร ใครเป็นคนเขียนโพยใส่มือให้ท่านมณพรมายื่นในนามพรรคเพื่อไทยก็ยังไม่ได้รับคำตอบนะครับฝากไปถามพรรคเพื่อไทย และฝากไปถามพรรคภูมิใจไทยด้วยนะครับว่าทำไมไม่ใช้ร่างของพรรคประชาชนซึ่งเป็นร่างประนีประนอมมาจากกรรมาธิการวิสามัญในสภาชุดที่แล้วที่พรรคภูมิใจไทยเองโดยท่านสุภชัยก็นั่งเป็นประธานอยู่ มาช่วยกันจับตานะครับเราจะมีการลงมติเรื่องนี้ในวันพุธนี้30 ตุลาเวลาประมาณ 11 โมงโดยไม่มีการอภิปรายใดๆนะครับเปิดปุ๊บ 11 โมงลงมติเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องสื่อมวลชนต้องช่วยกันไปถามนะครับแล้วทำให้ประชาชนเห็นว่าควรใช้ร่างใดเป็นร่างหลักระหว่างร่างที่1ร่างครม.ร่างดั้งเดิมย้อนกลับไปยืนจุดเดิมเมื่อ3ปีที่แล้ว หรือ 2 ร่างของพรรคเพื่อไทยที่มีการยัดไส้นอกรอบแล้วสุดท้ายเป็นร่างทรงของใครก็ไม่ทราบ หรือ 3 ร่างของพรรคประชาชนซึ่งมาจากร่างประนีประนอมพร้อมจุดยืนอย่างตรงไปตรงมาเพื่อประโยชน์ของประชาชนเห็นพรบรางนะครับ กับผลประโยชน์ที่ซ่อนอยู่มหาศาลเมกะดิวสัมปทานทีเป็นแสนล้านเนี่ย แต่พรรครัฐบาลไม่น่าไว้ใจประชาชนต้องช่วยกันจับตาการลงมติ30 ตุลา 11 โมง ขอบคุณครับ ครับไม่ทราบมีท่านใดจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีก็ฝากทางนักข่าวพี่ๆนักข่าวนะครับไปถามเขาจะมีการลงมติวิปรัฐบาลบ่ายนี้นะครับแล้วก็ฝากถามทางพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคภูมิใจไทยอย่างที่นำเรียนนะครับ ขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ